สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า KK นะครับเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กนั่นเอง ใช่ปะเออใช่แหละนะครับเป็นหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยถูกกับตัวละครอย่างเช่นหมูแล้วก็กระต่ายด้วยนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครหุ่นยนต์นะครับ เขาจึงสามารถบริโภค เกลียได้นะครับซึ่งเพิ่มค่าสุขภาพและค่าหิวค่าอื่นๆอย่างมากเลยนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าการบริโภคอาหารปกตินะครับ มันสามารถเพิ่ม HP ได้ไหมนะครับ ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ มันเพิ่มแค่ค่าความหิวของเรานะครับ แล้วก็ ผลกระทบของค่าสตินะครับ ผลกระทบของค่าสติไม่ได้รับการฟื้นฟูเลยนะครับ และไม่ได้รับการลดลงจากอาหารที่บริโภคด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกนะครับว่าเธอได้ไหมเธอแหละตัวละครเป็นตัวละครผู้หญิงเนาะ เธอกินเลสเจมได้ด้วยนะ ฟื้นฟูเลือดนะครับ แล้วก็ไม่สามารถนอนในเต็นท์ได้นะครับเนื่องจากร่างกายที่ยับเยินนะครับทำให้เธออ่อนไหวต่ออุณหภูมิมากๆนะครับ ทั้งอุณหภูมิความร้อนและก็ความเย็นนะครับอ่อนไหวสุดๆนะครับ สำหรับอุปสรรคของการเป็นหุ่นยนต์ของเราเนี่ยครับก็คือฝนเนาะแล้วก็น้ำ เพราะงั้นการที่เราลงน้ำหรือว่าสัมผัสกับฝนเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับจะเปียกไวมากนะครับ แบบไวสุดๆนะครับ แล้วก็ จะให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าค่าความเปียกเขาสูงๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมนะครับ อันนี้คือสภาพหลังจากที่ค่าอุณหภูมิของเรา ไม่ใช่สิค่าความเปียกชื้นของเรามันเต็ม100นะครับ ไฟฟ้าก็จะลัดวงจรแบบนี้เลยเนาะ นี่คือรูปโฉมใหม่หลังจากที่เราใช้การ รีแพร์นะครับผมการ ให้มันกลับมาเป็นร่างเดิมของแบบโรงงานนะครับเดิมโรงงานนั่นเองนะครับผม ในร่างนี้นะครับจะมีค่า stat เพิ่มขึ้นแล้วนะครับจาก100เป็น200นั่นเองแล้วก็ จะไม่กลัวความเย็นแล้วนะครับความเย็นจะส่งผลน้อยลง ไม่เหมือนตอนแรกที่เราอ่อนไหวกับอุณหภูมินะครับ ทีนี้ความชื้นก็ยังมีผลอยู่นะครับความชื้นของฝนของน้ำอะไรแบบนี้นะครับยังมีผลอยู่นะครับผม การกด Z นะครับจะทำให้ KK เข้าสู่โหมดพักฟื้นหรือชาร์จพลังงานนะครับจะทำให้ค่าสติของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเลยนะครับผม นอนไปนอนมาก็ค่ำซะแล้วนะครับ การกด Ctrl บวก Z นะครับ คือการเปิดใช้หลอดไฟบนหัวของ KK นะครับผม ใช้เพื่อเพิ่มแสงสว่างแล้วก็ใช้ค่าสติปัญญานะครับ มันไม่ใช่การใช้จ่ายค่าสติปัญญานะครับ แต่ว่ามันจะทำให้ค่าสติปัญญาของ KK เนี่ยลดไวมากนะครับผม หลังจากพูดเรื่องของ Nightmare ครับ ชุด Nightmare ไปนะครับ อันนี้เป็นชุด Bionic นะครับ เป็นชุด ดั้งเดิมนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยนร่างเป็นแบบคล้ายๆกับมนุษย์ธรรมดานะครับ ใช่ แล้วก็น่ารักนะเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปของเธอก็คือเธอจะเป็นมิตรกับหมูแล้วก็กระต่ายแล้วนะครับ จะไม่โดนไล่ตีแล้วนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับเป็น Nightmare ครับ ชุด Nightmare นั่นเอง โอเคนะครับ ตอนนี้เธอ ไม่สามารถใช้ การทาสีนี้ได้นะครับ เราต้องกลับมาใช้ อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ทาสี ด้วยชุดของ Nightmare นะครับผม ในร่างนี้เราจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็การโจมตีของเรานะครับ จะมีแบบเอฟเฟกต์แบบ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ก็ใช้กลับเหมือนเดิมนะครับ กลับเหมือนเดิมแล้วก็จะ ต้อง repair ก่อนนะครับ repair กลับ โอเค หลังจาก repair แล้วจะเห็นได้ว่า vision ของเราจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับผม โอเคนะครับ กลับมาเรื่องของเครื่อง Research ไอ้ Mechanical Workshop นี้นะครับ การเติมพลังงานนะครับ เติมพลังงานด้วย gem นะครับผม โอเคนะครับ คือเราไม่รู้นะครับว่าใช้ gem อะไรได้บ้างในการเติมพลังงาน เดี๋ยวผมจะทดสอบทุก gem เลยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราออกมาแค่เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ มันขึ้นสีขาวแปลว่าได้นะครับผม เหมือนว่าผมเดินผ่านตรงนี้ผมจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะ เห็นไหม สีส้ม สีเขียว สีม่วงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน โอเคนะครับ พลังงานสูงสุดอยู่ที่3 gem นะครับ โอเคนะครับ การชาร์จพลังงานเรียบร้อย เราจะมาลองดูว่า เราสามารถชาร์จได้ไหม ไม่ได้หรอ หรือมันชาร์จตรงนี้ โอเคนะครับ ค่าความหิวเรากำลังเพิ่มเนาะ แล้วก็ค่า สติฟื้นฟูนะครับ ต้องใช้เครื่องตัวนี้นะ เป็นแบบชาร์จพลัง ก็สามารถชาร์จได้จนเต็มเลยนะครับผม ไปเป็นเรื่องของอาวุธกันดีกว่านะครับ อาวุธนะครับผม ค้อนนะครับ ค้อนแห่งพลังนะครับ คือตัวค้อนเนี่ยสามารถใช้เป็นที่ทุบด้วยครับ ทุบพวก ปกติอันนี้มันต้องใช้ pickaxe ทุบเนาะ หรือใช้ค้อนวะ โอเค pickaxe นะครับ ก็ใช้แทน pickaxe ได้เลยนะครับ การคลิกขวานะครับ จะ มีวงแบบนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากกดมันก็จะทุบพื้นแบบนี้นะครับ ใช้ได้5ครั้งนะครับผม มันต้องมีเหยื่อเป็นแมงมุมเหมือนเดิมนะครับ เราถึงจะรู้ว่าประสิทธิภาพมันเนี่ยแค่ไหนนะครับ ตัวเดียวไม่พอนะครับ โอเค ทีนี้มาดู damage ของจากค้อนนะครับ ประมาณ60เนาะ damage คงตัวเลยนะครับ60 spider ไม่สามารถรองรับ อารมณ์ของเราได้ เดี๋ยวเราจะเอา Tallbird มาแล้วกัน damage 300ถ้วนนะครับ การทุบค้อนนะครับผม หมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว พลังงานหมดนะครับ ทีนี้การเติมพลังงานก็คือใช้แบตเตอรี่นะครับ ในการชาร์จนั่นเอง คลิกขวานะครับ ชาร์จ3ครั้ง ชาร์จ4ครั้ง ชาร์จ5ครั้ง อ่ะ หมดพอดี ผมสามารถเอาอันนี้มาชาร์จได้ปะ ไม่ได้นะครับ ใช้แบตเตอรี่ชาร์จนะครับผม เหมือนเราจะเป็นมิตรกับไอตัวนี้ด้วยนะเนี่ย พอดูดีๆหน้ามันก็เหมือนคาบิบาร่าเหมือนกันนะครับ ไอเทมต่อไปนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ประแจปะเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อประแจดิ ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่ามันชื่อว่า The ดาบศักดิ์สิทธิ์ แห่งฟิสิกส์นะครับผม สร้างความเสียหายนะครับ 60 หน่วยนะครับผม แล้วก็การฆ่าสิ่งมีชีวิตประเภทเครื่องจักรเนี่ย มันจะ drop ของที่เกี่ยวข้องกับ mod นี้ 100% นะครับผม มาดูกันว่ามันจะ drop อะไร ใช้ heal ได้นะครับ Mechanical Limb heal เลือด 100 เลย ต่อไปนะครับเป็น Shocking Staff นะครับ เป็นคาถาการช็อตไฟฟ้านั่นเอง การโจมตีก็จะสร้างความเสียหาย 45 หน่วย แล้วก็ช็อตศัตรูนะครับ การถือ มันทำให้เราเรืองแสงนะครับ แล้วก็ช่วยให้เรารอดจากที่มืดได้นั่นเองนะผม สามารถ เหมือนเดิมนะครับ สามารถเติมพลังงานได้ด้วยแบตเตอรี่นะครับผม นี่ ต่อไปนะครับเป็นไอเทมสุดท้ายก็คือหมวก ป้องกันความร้อนนะครับผม เป็นหมวกที่ให้ความเย็นเทียบเท่ากับ ไอ้ก้อนน้ำแข็งที่อยู่บนหัวนะครับ แต่ว่า ตัวหมวกก็คงไม่ละลายเร็วเท่านะครับ แล้วก็ขนาดใส่เนี่ยจะฟื้นฟูค่าสติด้วยนะครับ และแน่นอนว่าเป็นหมวกที่เหมาะกับตัวละครนี้อย่าง มากๆเลยนะครับสำหรับตัวละคร KK นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม